กยท.หนุนเกษตรกรโค่นยางพาราไร่ละ 16,000 บาทเริ่มจ่าย 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาเราก็จะเอามารายละเอียดต่างๆเอามาพูดและก็บอกแก่พี่น้องนั่นเองครับกยท.อนุมัติงบกว่า 2,800 ล้านบาทโดยให้หนุนชาวสวนยางโค่นปลูกแทนด้วยทุนตนเองไร่ละ 16,000 บาทจ่ายเงิน 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนี้กว่า 3.6 หมื่นรายนั่นเองครับ ดร.เพิกเลิกวังพงศ์รักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าปัจจุบันมีเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้ยื่นคำขอรับการปลูกแทนและอยู่ระหว่างการรออนุมัติให้การส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการปลูกแทนจำนวนมากซึ่งกยท.ก็ได้รวบรวมคำขอคงเหลือของผู้ที่ขอรับการปลูกแทนรายที่มีเจตนาจะโค่นต้นยางและปลูกแทนโดยใช้ทุนของตนเองก่อนได้รับอนุมัติก่อนโดยมีแผนการโค่นและปลูกแล้วเสร็จในปี 2568 ก็คืองบประมาณนั่นเองครับ ทั้งนี้เกษตรกรได้ยื่นคำแบบขอโค่นและปลูกแทนด้วยทุนตนเองก่อนได้รับอนุมัติแบบกยท.4 รวมแล้วทั้งสิ้นก็คือ 36,283 รายคิดเป็นพื้นที่รวม 346,685.90 ไร่โดยขณะนี้กยท.อนุมัติงบประมาณปี 2568 จากกองทุนพัฒนายางพาราตามมาตรา 49 วงเล็บ 2 วงเงินรวมกว่า 286,431,552.20 บาทสำหรับโครงการต้นยางและการปลูกแทนโดยใช้ทุนของเกษตรกรก่อนนั้นได้รับอนุมัติจากกยท.ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ นายจิรวิทย์มีชูกันผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาการผลิตกล่าวว่ากยท.จะดำเนินการจ่ายเงินให้การส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ยื่นขอโค่นและปลูกแทนด้วยทุนของตนเองก่อนได้รับอนุมัติกับกยท.ในอัตราไร่ละ 16,000 บาทซึ่งกยท.จะอนุมัติการปลูกแทนจะเริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 โดยจะจ่ายให้แล้วเสร็จภายใน 15 กันยายน 2568 นี้ ทั้งนี้เกษตรกรในโครงการนี้สามารถติดต่อขอรับเงินสนับสนุนได้ที่กยท.จังหวัดสาขาในพื้นที่ใกล้บ้านสำหรับโครงการดังกล่าวเป็นหนึ่งในโครงการที่กยท.ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพราะเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายสำหรับการปลูกต้นยางใหม่และเป็นเงินหมุนเวียนให้เกษตรกรนำไปบริหารจัดการสวนยางได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นอันว่าก็เริ่มจ่ายกันแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรที่ได้มีการปลูกยางทดแทนด้วยทุนของตนเองก่อนนั่นเองครับความคืบหน้ารายละเอียดต่างๆอะไรนั้นพี่น้องก็สอบถามได้ที่กยท.ใกล้บ้านของท่านนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับผมชอบคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ